สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever ค่ะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณทุกคนที่กำลังเตรียมงานแต่งอยู่นะคะ สามารถเตรียมงานแต่งด้วยตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดงบด้วยค่ะ และแน่นอนว่าในคลิปนี้นะคะบีมก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ที่บีมมักจะได้รับคำถามนี้บ่อยมากนะคะ นั่นก็คือมีภาพนิ่งแล้วอะค่ะพี่บีมจองภาพนิ่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าต้องจองVDOอีกด้วยไหม มันจำเป็นหรือเปล่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ดูVDOเลยจองดีไม่จองดียังไงดีคะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะบีมจะมาอธิบายให้ฟังในมุมมองของบีมและกันในฐานะของคนที่ดูแลบ่าวสาวมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีนี้นะคะ จะไม่ฟันธงให้นะคะ เหมือนทุกคลิปเลยบีมจะไม่ฟันธงให้ว่าต้องมีหรือไม่ต้องมี แต่วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังละกันว่าในมุมมองของบีมบีมคิดว่ายังไงและจากประสบการณ์ของบีมนะคะ มีบ่าวสาวมาเล่าอะไรให้ฟังบ้างหลังจากที่จบงานแต่งไปแล้วค่ะ และเหมือนเดิมนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยค่ะของคลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีมนิดนึงค่ะบีมจะได้มีกำลังใจดีๆในการค้นหาคัดสรรคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับคำถามที่ถามมานะคะว่าการถ่ายภาพวิดีโอจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในงานแต่งงานนะคะคำว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยอย่างที่บีมเคยบอกไปในหลายๆคลิปเลยนะคะว่าบีมไม่สามารถจะตอบได้ว่าอะไรต้องมีอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็น เพราะว่างานแต่งงานนะคะมันเป็นเรื่องของเจ้าบ่าวเจ้าสาว2คนแล้วก็ครอบครัวของทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบีมเป็นคนนอกบีมไม่สามารถจะไปฟันธงได้หรอกว่าต้องมีนะหรือไม่ต้องมีนะ เพราะว่าบางคู่ก็ไม่ได้มีกำลังเงินมากพอที่จะไป support ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้บีมแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยในงานแต่งงานว่ามันมีความหมายยังไงบ้าง หรือว่าจากที่ลูกค้ามาเล่าให้ฟังบ่าวสาวที่แต่งงานไปแล้วมาพูดให้ฟังมาบ่นให้ฟังเนี่ยบีมได้รับรู้อะไรมาบ้างนะคะ ก็น่าจะพอเล่าได้ในคลิปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะบีมรู้สึกว่าเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอหรือว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอะไรที่ผู้ใหญ่มักจะชอบดูมากกว่า โดยเฉพาะถ้าเป็นแบบรุ่นอาม่าอากง รุ่นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยค่ะเขาจะไม่ค่อยอยากที่จะมานั่งคลิกเมาส์ดูภาพที่เป็นภาพนิ่งทีละใบทีละใบหรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่าวสาวอ่ะไม่ได้มีการเอารูปไปอัดลงในอัลบั้มหรือว่าไปอัดมาใส่เป็น photobook อะไรสักเท่าไหร่อยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องของรูปวันงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาก็จะให้มานั่งเปิดคอมดูใน iPad หรืออะไรเงี้ยที่มันแบบต้องเปิดทีละอันสไลด์ทีละรูปคลิกทีละใบเนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่น่าจะ happy อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโอหรือว่า cinematography เนี่ยก็คือเอาแฟลชไดรฟ์เสียบเปิดขึ้นจอแล้วก็สามารถที่จะนั่งดูบรรยากาศงานที่เป็นไฮไลท์ทั้งหมด หรือเป็นเรื่องของ footage สำคัญสำคัญทั้งหมดอ่ะได้ยาวๆเลยก็คือจะเห็นครบเหมือนเราอยู่ในบรรยากาศของงานด้วยตัวเองเลยสำหรับปู่ย่าตายายบางท่านที่แบบอาจจะไม่ได้สะดวกมาร่วมงานในวันนั้น หรือมาแค่งานหมั้นงานฉลองไม่ได้มาอะไรเงี้ยค่ะ แต่อยากรู้บรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าภาพเคลื่อนไหวมันทำหน้าที่ในการทดแทนความทรงจำเหล่านี้ได้ดีกว่าภาพนิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยเก็บได้แค่ moment นะเนาะมันเก็บเสียง เก็บคำพูดอะไรแบบนั้นมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ถูกใจผู้ใหญ่มากกว่าอยู่แล้วค่ะและในส่วนของข้อที่2นะคะบิมก็จะบอกว่าบ่าวสาวหลายคนนะคะอาจจะมองว่ามีแค่ภาพนิ่งก็เพียงพอแล้วนะคะบิมพูดหลายๆคลิปเสมอนะถ้าเวลาบิมพูดเกี่ยวกับเรื่องของช่างภาพงานแต่งงานเนี่ยบิมจะบอกเสมอเลยว่าภาพนิ่งหรือว่ารูปถ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวค่ะที่บ่าวสาวจะเก็บเอาไว้ดูได้หลังจากที่จบงานไปแล้ว คือแต่งหน้ามาหน้าก็ต้องล้างเนาะชุดก็ต้องคืนสถานที่ถ้าไม่ได้จัดที่บ้านก็ต้องคืนเขาหรือถ้าเป็นบ้านตัวเองเนี่ยตกแต่งมันก็ไม่ได้อยู่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่จะเก็บทุกอย่างที่คุณจ่ายเงินไปได้ในวันแต่งงานเนี่ยก็คือเรื่องของรูปภาพใช่ไหมแต่ว่าบางคนเนี่ยพองบเริ่มบานปลายเตรียมงานแต่งไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่างบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะกลับกลายเป็นว่าตัดสินใจว่าพอมีภาพนิ่งแล้วก็เลยลดทอนความสำคัญของภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโอหรือ cinematography เพราะรู้สึกว่าเราเองเราดูแค่รูปก็พอแต่อย่างที่บีมบอกไปค่ะก็คือภาพนิ่งเนี่ยมันเก็บได้แหละถ้ามีช่างภาพหลายคนมันก็เก็บบรรยากาศให้มันครบถ้วนได้แหละแต่ถามว่ามันเก็บ moment แววตาน้ำเสียงหรือแม้กระทั่ง reaction ที่เป็นแบบเสียง ambient ของแขกในงานน่ะเช่นสมมติเวลาบ่าวสาวแบบสัมภาษณ์แล้วแบบเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวบอกความในใจอะไรที่หวานๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นวิดีโออ่ะมันอาจจะได้ยินเสียงแขกแบบงุยงุยงุยน่ารักจังเลยได้ยินเสียงปรบมืออะไรแบบนี้นึกออกไหมคะแต่ว่าภาพนิ่งอ่ะมันเก็บเสียงเหล่านั้นไม่ได้ไง หรือถ้าเป็นแบบ moment ของการแบบมีการร้องเพลงเซอร์ไพรส์มีเจ้าบ่าวเล่นกีตาร์ให้หรืออะไรแบบนี้ค่ะภาพนิ่งมันเก็บได้เป็นรูปเจ้าบ่าวดีดกีตาร์แต่ว่ามันเก็บเสียงกีตาร์ที่เจ้าบ่าวเล่นให้คุณอ่ะไม่ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่เสริมกันมากกว่าอย่าได้ลดทอนความสำคัญของมันเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพนิ่งก็มีส่วนสำคัญอย่างนึงเวลาเราเอาไปโพสต์ลงโซเชียลหรือว่าเราเรียกความทรงจำต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาดูผ่านรูปเอาไปตั้งจอโทรศัพท์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันง่ายกว่ามันเข้าถึงง่ายกว่าเพราะบ่าวสาวชินกับเทคโนโลยีใช่ปะแต่ว่าเวลาที่เราอยากจะดู moment แบบอยากจะดึงตัวเองเข้าไปในบรรยากาศวันนั้นจริงๆเลยเนี่ยบางทีภาพนิ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นหรือบางที moment สำคัญอย่างเรื่องของเซอร์ไพรส์เนี่ยบางทีภาพนิ่งมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในการจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเอาไว้ให้บ่าวสาวดูได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอหรือว่าภาพเคลื่อนไหวหรือ cinematography มีความสำคัญไม่แพ้ภาพนิ่งเลยนะคะและข้อที่3ค่ะบิมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าบ่าวสาวฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าทำไงอ่ะมีงบจำกัดแต่พี่บีมบอกว่าควรมีหนูทำไงดีคะถ้ามีงบจำกัดจริงๆนะคะก็ไม่ต้องหรูหรามากก็ได้อาจจะจองแค่กล้องเดียวค่ะให้เขาบันทึก footage ยาวๆไปเลยอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้แบบว่ากลับมาดูได้ถ้าเราต้องการนะคะคือมีเยอะไว้มีเกินมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีเกินเนี่ยคุณไม่ดูก็ไม่เป็นไรนึกออกปะมันมีเยอะไปคุณไม่ดูก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่มีแล้วคุณอยากดูอย่างเงี้ยมันเรื่องใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามบิมก็คือถ้างบจำกัดจริงๆ ก็เลือกแบบที่มันถูกหน่อยก็ได้ เอาแค่เขาพอเก็บ moment ได้ บางทีมเนี่ยเขาส่งคนเดียวถ่ายคนเดียว แล้วอาจจะเก็บ footage มาให้เรา โดยที่ไม่ได้มีการตัดต่อประกอบเพลงอะไรเนาะเก็บ footage ยาวๆมาเลยเป็นวิดีโอบ้านๆเลยค่ะ แต่ก็ยังได้มีไว้ดูไงคุณตาคุณยายเขาดูได้อยู่แล้วเขาไม่ได้อยากได้ความตัดต่อที่วิลิศมาหราอะไรมากหรอก หรือบางเจ้าค่ะขายกล้องเดียวแต่ว่าไม่ถ่าย footage นะ จะเก็บมาเป็นไฮไลท์ให้ก็คือเป็นไฮไลท์ประกอบเพลง 5 นาที 7 นาทีอะไรว่าไป ก็อย่างน้อยก็ยังมีให้ดูนะคะดีกว่าที่จะเลือกไม่มีเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจ้างหนึ่งคนแล้วเราเลือกให้เขาแบบว่าเก็บแค่ไฮไลท์มาประกอบเพลงอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆเขาก็อาจจะเก็บเสียงแฟนเราร้องเพลงแฟนเราดีดกีตาร์มาให้เราได้อยู่แล้วอะนะคะ ต่อให้มันจะเป็นวิดีโอสั้นแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นไฮไลท์ขนาดนั้นอะทีมวิดีโอทั่วไปไม่ว่าจะเป็นช่างวิดีโอคนไหนก็ตามอะก็ต้องเลือกเอาไฮไลท์ส่วนเนี้ยมาอยู่ในตัวไฟล์ที่ส่งงานให้ลูกค้าอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าใครมีงบมากกว่านั้นนะคะ ตัว Cinematography ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่น่าสนใจกว่า ตามชื่อมันเลยค่ะ มันชื่อว่า Cinematography ก็คือเล่าเรื่องเหมือนหนังสั้นเรื่องหนึ่งนะเล่าบรรยากาศงานแต่งของคุณเหมือนกับหนังเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะน่าสนใจกว่า แล้วก็ไม่น่าเบื่อ อย่าไปคิดว่าตัวเองดูแต่รูปแล้ว แล้วพอมีวิดีโอจะไม่ได้ดู เพราะว่ามันก็เป็นแบบภาพจริงเสียงจริง มันแบบไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไรหลากหลายมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วเวลาเขาตัดมาเป็น cinematography ประกอบเพลงอะไรเนี่ย มันดูดี มันดู impact แล้วมันก็ทำให้เราอินกับบรรยากาศได้มากขึ้นเลยนะ บางคนดูวิดีโอแล้วน้ำตาไหลซึ้งใจ ย้อนไปถึงวันนั้น แล้วก็แบบให้ความรู้สึกดีๆเลยทีเดียวนะบิมเคยมีบ่าวสาวคู่หนึ่งบอกว่าหนูทะเลาะกันค่ะ แล้วก็หนูก็ไปเอาวิดีโอของพี่บิมมาดูของทีมพี่บิมมาดูแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออหนูย้อนไปถึงบรรยากาศวันนั้นแล้วหนูอยากกลับไปดีกัน หนูอยากกลับไปรักกัน อยากไปยิ้มให้กันเหมือนเดิม แล้วก็ตัดสินใจกลับมาดีกัน ก็มีค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่บิมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีจังเลย เป็นอะไรที่อบอุ่นจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้บิมพูดหรือให้บิมฟันธงบิมก็จะบอกเหมือนทุกคลิปที่บิมเคยบอกค่ะ ไม่มีอะไรจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็น แต่ถ้าสมมติว่ามีเอาไว้ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ต้องในวงเล็บนะว่าถ้างบประมาณของคุณไหว แต่ถ้าไม่ไหวยังไงค่ะบิมอยากจะบอกว่าให้ลดทอนงบประมาณส่วนอื่น แล้วก็ให้ความสำคัญกับภาพถ่าย แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเถอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่จะอยู่กับคุณไปตลอดได้ ถึงแม้ว่าบรรยากาศวันงานมันจะจบไปแล้ว แขกกลับบ้าน คุณล้างหน้า คุณคืนชุด สถานที่ถูกโละตกแต่งออกไปทั้งหมด แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น ช่างภาพนิ่ง ช่างภาพวิดีโอ คนสองกลุ่มนี้เท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นคนเก็บบรรยากาศทั้งหมด เอาไว้ให้คุณได้ดูหรือว่าเก็บเอาไว้ได้นานจนกระทั่งคุณมีน้อง คุณมีตัวเล็ก คุณก็ยังสามารถเปิดทุกอย่างขึ้นมาดู แล้วก็ย้อนนึกถึงไปยังบรรยากาศวันนั้นได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ และนี่คือแนวคิดของบีมนะคะสำหรับคำถามที่ถามว่า ช่างวิดีโอจำเป็นแค่ไหน ถ้ามีภาพนิ่งแล้วจำเป็นต้องจ้างวิดีโออีกไหมบีมเอามาแชร์ให้ฟังกันประมาณนี้ ส่วนใครจะตัดสินใจอย่างไร ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ เพราะว่างานแต่งงานมันคืองานสำคัญของคุณเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณโอเค ก็เลือกตัดสินใจตามแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนสำหรับใครที่กำลังเตรียมงานแต่งอยู่นะคะ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหน อยากได้ความคิดเห็นของบีมใน part ไหนของงานแต่งงานบ้าง ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะบีมจะพยายามกลับมารีบตอบด้วยตัวเองเลยค่ะ และถ้าหากว่าคุณเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งตั้งแจ้งเตือนช่องนี้เอาไว้เลยค่ะ เพราะว่า channel ของเราจะมีคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งนำมาฝากคุณแน่นอนค่ะ รับรองว่าคุณจะสามารถเตรียมงานแต่งด้วยตัวเองได้อย่างไม่พลาดแล้วก็ประหยัดงบด้วยค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ